รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แชมป์จัดไปวันนี้ สงกรานต์ไทย ความสนุกที่ครองสถิติอันดับหนึ่งยอดผู้เสียชีวิต แมตช์อำลาสุดยิ่งใหญ่ของนักบาสตัวพ่อโคบี้ไบรอัน และแฟชั่นแนวใหม่ที่ไม่มีวันเปียกน้ำ ทั้งหมดนี้ในรายการ
แชมป์จัดไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแชมป์พีรพลครับ
และวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแชมป์ จัดไป
จัดไปคุณผู้ชม
เดี๋ยวอะไรของพี่เนี่ยวันนี้แต่งตัวจะมาออกกำลังกายในรายการเหรอคะ
วันนี้เนี่ยนะฮะ
เข็มขัด
นี่เข็มขัดพีรพล
อ๋อ
พีรพล
มีความหมาย
วันนี้ใส่เสื้อแบบนี้ก็ดูออกนะครับว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปว่ายน้ำครับผม
จริงเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
อ่ะอันนี้คือชุดอะไร
อย่างนี้ระดับแบบนี้น่าจะเกี่ยวกับปั่นจักรยานปะ
วันนี้มีคนถามเรื่องจักรยานมาเยอะเพราะจักรยานเดี๋ยวนี้มีตั้งแต่คันละ500,000ลงมาจนถึงคันละหมื่นกว่าบาท
ใช่ นี่จักรยานหรือรถยนต์พี่
คน ใช่คนก็เลยถามผมว่าเฮ้ยไอ้คันละ500,000กับไอ้คันละ20,000มันต่างกันยังไงแล้วบางคนก็ชอบแบบขี่แบบหล่อๆ
อ่า อ๋อ
ขี่แบบสวยๆนะขี่สวยๆขี่ยังไงทำหน้าไง
นี่เหรอ
นี่ อย่างกับแมวย่อง
สวยไหมเนี่ย
ขี่สวยๆบางคนขี่แบบชิวๆบางคนขี่แบบสายโหดอะรู้จักไหมสายโหด
อ่า ใส่ บูบูบูต้องคันสีดำๆอะไรอย่างนี้แน่เลย
บูคืออะไร บูก็คือแบบพวกแข่งแบบจับเวลา
เสือภูเขา ปั่นขึ้นเขา
ต้องแบบเป็นเสือภูเขาต้องการทำลายสถิติ
ยังวิวเนี่ย ได้เลยพี่แชมป์
ทำอะไรครับผม
จักรยานแม่บ้าน
คือ
ปั่นซื้อกับข้าวไงที่แบบมีตะกร้าข้างหน้าไง
<laughs> ปั่นซื้อกับข้าววันนี้เรามีเรื่องราวเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปั่นจักรยาน ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีเลือกจักรยานเลือกยังไงให้เหมาะกับคุณที่สุด แล้วคุณผู้ชมครับจักรยานที่บอกว่าถูกและดีเป็นยังไง
จะเป็นยังไง อ๋อ
จักรยานเขาบอกว่าพับไปพับมาเหลือขนาดแค่เหมือนกับร่มอ่ะ
อ๋อจะได้แบบใส่รถเดินทางไปไหนง่ายความจริงถือเป็นร่มอะไรก็ได้นะพี่ไปถึงก็กลางแล้วเราฝนตก
พกพาสะดวก ไปกลางไว้ยังไง
จักรยานหรือร่มอ๋อไม่ใช่
แล้วก็จะมีช่วง IT วันนี้คุณเอิญปารพีจัดไป IT 24 ชั่วโมงจะเป็นเรื่องอะไร
ในช่วงนี้เรื่องหนึ่งที่เป็นกระแสอยู่ก็คงจะเป็นเรื่องของ Facebook Live หรือว่าการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook นะคะ ถ้าอยากจะถ่ายทอดสดจะทำอย่างไร IT 24 ชั่วโมง จัดไปค่ะ
ส่วนวันนี้ของวิววันนี้แหมตัวขาวใช่นะไปทำอะไรมา
ใช่แล้ววันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปขัดขัดถูถู
เฮ้ยไปทำอะไรไปอาบน้ำ
อาบน้ำ ให้กับกระเป๋า
โอ้โห
แล้วหรือว่าอาบน้ำกับใครดีไม่ใช่เกี่ยวกับกระเป๋าสปากระเป๋านั่นเอง
สปากระเป๋า
บางคนยังไม่รู้ไงว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราทำความ
ไปไงสปาเกตตี้รสชาติกระเป๋าไงฮะสปากระเป๋า
เดี๋ยว
ฮะ
นี่มุกอะไร
อ้าวหิวไง
ไม่ใช่สปากระเป๋าก็คือว่าทำความสะอาดกระเป๋าบางคนยังไม่รู้หลักวิธีการทำความสะอาดวันนี้จะพาไปร้านร้านหนึ่งที่มีครบทุกอย่าง
อ๋อ ธุรกิจใหม่
ขัดขัดถูถูอาบน้ำให้กับกระเป๋า
อันนี้สำคัญเพราะว่าบางคนซื้อมาแพงไงพอซื้อมาแพงเสร็จปุ๊บมันสกปรก
ค่ะ เลอะบ้างอะไรบ้าง
เลอะ ไม่รู้จะแก้ยังไงก็เก็บสุดท้ายซื้อไปก็ไม่ได้ใช้
ก็ไม่ได้ใช้
มีเรื่องบาสเกตบอล NBA ด้วย ซึ่งตอนนี้บาสก็เหมือนกับบอลกำลังอยู่ในช่วงท้ายฤดูกาล
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าโอ้โหต้องจัดไปจริงๆเพราะว่าคือบาสเกตบอลจะเป็นอย่างนี้เขาจะแข่งกันฤดูกาลละ82 เกมและเอา 16 ทีมที่ดีที่สุดเข้าไปจนหาแชมป์ตอนนี้ฤดูกาลปกติจบลงแล้วและมี 2ดราม่าสำคัญนักบาสที่ดังที่สุดอำลาวงการบาสเรียบร้อย
ค่ะ ได้ที่หนึ่ง ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็มีการทำลายสถิติ
โอ้โห
เป็นทีมที่ชนะมากที่สุดเป็นคนที่ยิงแม่นที่สุด
อ่ะ
คนคนเดียวทำแต้มมากกว่าทีมคู่แข่งรวมกันทั้งทีมฮะเป็นสถิติการทำแต้มสูงสุดสำหรับฤดูกาลนี้ จะเจ๋งแค่ไหนเดี๋ยววันนี้เราต้องจัดไปอย่างแน่นอนแต่วันนี้ขึ้นครับขึ้นขึ้นขึ้น
จัดไป อะไรคะ นี่เราอยู่ชั้นสองไงพี่
ใช่สูงด้วย
ถูกต้อง Hot of the Week เรื่องอะไร
สงกรานต์ เนี่ยจริงๆเนี่ย
ก็สาดน้ำไงพี่
มันเป็นเหรียญสองด้าน
ทำไมอะคะ
อันนี้เขาเรียกช่วง Hot of the Week จัดไปจากใจคือสงกรานต์เนี่ยเป็น วันเป็นเทศกาลเป็นคำที่ทำให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกมาประเทศไทย
ใช่เล่นน้ำ
แล้วก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยขายหน้ามากด้วย
ร้อนๆทำไมอะคะพี่
เอาล่าสุดดูรูปนี้ครับ วิวดู
ค่ะ
รูปนี้มีคนเก็บสถิติแล้วส่งมา
ค่ะพี่
นี่คือยอดคนเจ็บและตายจากอุบัติเหตุรอบโลกในช่วงกลางเดือนเมษายน
รอบโลกเลยนะ
อันนี้ก็คือเขาจะดูเลยว่าในช่วงกลางเดือนเมษาเนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ไหนเพราะอะไร
ถ้าเกิดกลางเดือนเมษาของเราก็คือช่วงสงกรานต์พอดี
ถูกต้องเป็นช่วงวันหยุดเป็นช่วงแห่งความสุข
ค่ะ อืม
มันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
มันควรจะเป็นอย่างนั้น
ก็เป็น
มาดูอันดับ5ครับพายุถล่มที่ประเทศอุรุกวัยมีคนเจ็บ200กว่าคนเสียชีวิต7คน
อ่า
นะฮะ
โอ้โห
อันดับที่4คืออันนี้เนี่ยเขาจะแย่งกันไม่เป็นที่1นะฮะคือที่1คือไม่ดีนะฮะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังก่อนนิดนึงอันดับที่ 4คืออุทกภัยที่ซาอุดิอาระเบีย
เขาไม่อยากได้ค่ะ พี่ซี ค่ะ
คนบาดเจ็บเท่าไหร่ยังไม่รู้แต่คนตายไปแล้ว
18
นี่มากกว่าอุรุกวัยนะฮะมากกว่าอุรุกวัย11คนอันดับ3ครับ
ก็ยังไม่ได้หนึ่ง
ประเทศที่เขาบอกว่ามีครบทุกอย่างดีมาก
ค่ะ
แต่มีภัยธรรมชาติญี่ปุ่นเกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับคนบาดเจ็บไปมากกว่า
เออตลอดประเทศนี้เนาะ
1,600 คน
อืม
แล้วก็เสียชีวิต
41 คน
41 คน
โอ้โห
มาดูอันดับ2คุณวิวครับไปกันที่เอกวาดอร์เกิดอะไรขึ้น
ค่ะแผ่นดินไหวเหมือนกันค่ะเหมือนญี่ปุ่นเลยนะคะบาดเจ็บ500กว่าคนโอ้โหแล้วก็เสียชีวิต77คนเพิ่มขึ้นเรื่อย
คืออันดับ5 4 3 2มันคือภัยธรรมชาติ
ๆอืม
แต่อันดับหนึ่งคุณผู้ชมครับไอ้ช่วงเวลาที่ควรจะมีความสุขที่สุดของพี่น้องชาวไทย
นั่นก็คือ
ช่วงสงกรานต์
เอาบ้านเรา
ได้อันดับหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
อุบัติเหตุรอบโลกมากที่สุดในช่วงกลางเดือนเมษายน
อืม
บาดเจ็บเท่าไหร่
บาดเจ็บนะคะทั้งหมดนะคะเขารวบรวมตัวเลขมาแล้ว 3,656 คนพี่แชมป์
คือมากกว่า4ประเทศรวมกันอีกนะฮะ
โอ้ตาย 3,000 เลยนะ
อันนี้ไม่เท่าไหร่ฮะ
เสียชีวิตนะคะ442 คน
ครับผม นี่เป็นตัวเลขที่บอกอะไรกับเราฮะ
สงกรานต์ความจริงไม่ใช่ภัยธรรมชาติ
คือ
เราเล่นกันเอง
สิ่งที่ชาวต่างชาติเขาบอกก็คือไอ้ช่วงเทศกาลปีใหม่คุณเป็นเทศกาลที่ฆ่าคนตายมากกว่าแผ่นดินไหวแล้วก็น้ำท่วมอีก
โอ้เยอะกว่าเนาะ
ซึ่งตรงนี้จริงๆเนี่ยผมว่ามันแก้ง่ายมากเลย
นั่นก็คือ
ส่วนใหญ่คนเขาเมาไง
ใช่ใช่ใช่ดื่ม
ซึ่ง ในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยการเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากินข้างถนนนี่เป็นสิ่งที่เขาไม่ทำกันนะฮะแต่ทุกปีที่เราเห็นเนี่ยคนเสียชีวิตกันก็คือกินเหล้าไง
ผิดกฎหมาย อืม ใช
และกิน่กันนี่คุณผู้ชมกินกันข้างถนนเนี่ยแหละฮะ
โอ้แล้วก็เต้นแล้วก็สาดน้ำ
แล้วก็เต้นแล้วก็สาดน้ำ
เมา
ฉะนั้นอันนี้เนี่ยถ้าเกิดประเทศไทยสามารถจะแก้ปัญหาคือผมว่าถ้าจะไปดื่มก็ไปดื่มในที่ที่เขาให้ดื่ม
ดีกว่า
ไม่ใช่มาดื่มกันทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างนั้น
พอดื่มเสร็จแล้วก็กลับบ้านก็ขับรถเมาอีก
พอเมา อันนี้ชาวต่างชาติเขาบอกมา
ค่ะ
บอกประเทศเราเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่ทำบุญ เนี่ยบริจาคเงินมากที่สุดประเทศหนึ่งในโลกเลยนะ
ค่ะ
แต่เป็นประเทศที่บริจาคเลือดน้อยที่สุดในโลก
อืม
งงๆตรงนี้ก็คือบางครั้งเนี่ยบริจาคตังไปเนี่ยเงินไปถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เขาสบายใจแต่อะไรก็ตามที่มันดีเช่นบริจาคเลือด
เออทำไม
กับน้อยเราบอกคนไทยเป็นคนใจบุญ
ค่ะ
แต่เราไม่ปลูกฝังเยาวชนคนอยากเล่นน้ำก็เล่นไป
อืม
แต่ปัญหามันเป็นไอ้คำว่าสะใจ
เออหนูก็ไป
ชอบไปสาดไอ้คนที่เขาไม่อยากเล่นน่ะ
สมัยก่อนวิวก็เป็นนะด้วยความที่เราเป็นเด็กอะแล้ว
ก็ผิดไงนี่ไงครับเป็นสิ่งที่หลายคนตั้งข้อสังเกตมาบอกว่าประเทศไทยใจบุญแต่ประเทศไทยกลับสะใจในการเอาน้ำไปสาดมอไซค์ให้เขาเสี่ยงล้ม
ใช่ใช่ โอ้ถ้าตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดอะไร
เขาบอกว่าสาดรถเก๋งไม่สนุกมันไม่ล้มหรอกต้องสาดมอไซค์เวลาเขาล้มแล้วสะใจดี
รถเก่งมันไม่โดนคนจริงๆไงพี่แต่ว่ามอไซค์มันโดนคนจริงๆมันก็เลยรู้สึกสนุกมั้ง
เข้าใจ รู้สึกสนุก
คน ที่สาดนะ
แต่ก็ต้องถามกลับนะครับว่าถ้าเกิดคนที่เขาขับเป็นญาติคุณคุณจะสนุกหรือเปล่าฉะนั้นนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้ไอ้วันแห่งความสุขของประเทศไทยเป็นวันที่ฆ่าคนเยอะที่สุดเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่ แต่วิวว่าปีนี้คนเสียชีวิตน่าจะน้อยลงกว่าปีก่อนๆนะคะเพราะว่า
พูดอย่างนั้นผิดเลยครับคงจะต้องบอกว่าช่วงปีใหม่มันไม่ควรจะมีคนตายนะปัญหาคืออย่างเงี้ย
ก็น้อยลง
ปัญหาคือคนไปคิดบอกว่าอุ้ยเราดีขึ้นนะคนตายน้อยลงคนเจ็บน้อยลงจริงๆมันไม่ควรจะมีคนตายและคนเจ็บ
อืมเพราะมันเทศกาล
คือไม่อยากให้หลงประเด็นและอยากจะให้สังคมไทยดูตรงนี้ไม่ใช่สิ่งที่น่าภูมิใจนะฮะเป็นสิ่งที่น่าอายซะด้วยซ้ำว่าช่วงปีใหม่ของเราฆ่าคนจากอุบัติเหตุเยอะที่สุดเกิดขึ้นกับเหล้าเกิดขึ้นกับการปลูกฝังการรดน้ำเขารดกันอย่างนี้ไม่ใช่บอกไปรดอย่างนี้ไปแตะอังอย่างนี้ไปเมาแล้วก็มีความสุขในการทำให้คนอื่นเดือดร้อนเอาน้ำเย็นๆไปสาดเขาฉะนั้นอยากเล่นก็ไปเล่นกับไอ้คนที่เขาอยากเล่น
อืม เยอะเยอะ เอออันนั้นมั่ว ใช่ใช่ใช่ อยากเล่น
ไม่ใช่ไปเล่นกับคนที่เขาไม่อยากเล่น
ไม่อยากเล่นถูกต้อง
นะครับไม่งั้นเรื่องนี้มันก็น่าเศร้า
อืม
หลังๆมันกลายเป็นเทศกาลที่ผมเนี่ยเป็นคนไทยก็อายเหมือนกันเวลาฝรั่งเขาบอกว่าอะไรวะปีใหม่อยู่ทำไมมีคนตาย
อืม นั่นน่ะสิ
นี่คือรายการ Family นี่คือรายการครอบครัวจึงอยากปลูกฝังนี่เป็นเรื่องของผู้นำนะฮะรัฐบาลปีนี้ดีมากบอกให้ฉีดน้ำแบบฟอกกี้เห็นไหม
ค่ะ ใช่เบา
ที่ฉีดแล้วเป็นละอองมันควรจะเป็นอย่างนั้นอันนั้นสุดยอด
ๆอืม
โรงเรียนคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสอน ว่าจริงๆมันต้องเล่นอย่างนี้มันไม่ควรจะไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ผิวก็ไปเล่นมานะ อืม
มันไม่ควรจะไปทำให้มอไซค์เขาต้องล้มมันไม่จำเป็นที่ต้องไปกินเหล้าแล้วไปทำเหตุการณ์น่าอับอายไปทั่วโลกไปเมาไปนัวเนียไปคลอเคลียไป
อืม ใช่
จุดๆๆที่เขาเป็นข่าวกันเนี่ย
แต่ปีนี้ที่มิวไปเล่นมานะคะพี่แชมป์แต่ละคนก็พกปืนแบบเล็กๆยิงกันแบบแค่สนุกสนานกันเดี๋ยวนี้โอเคขึ้น
ใช่ นะอันนี้แล้วก็หลังๆดีคือเรามีการจัดโซนว่าไอ้พวกเล่นก็ไปเล่นเลยแล้วก็ต้องชมในห้างนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่เช็คห้องน้ำเละเทะเดี๋ยวนี้เขาบอกเดินเข้าบ้านเนี่ยเขาต้องเอาน้ำเททิ้งหมด
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่เททิ้งก่อนเราถึงจะให้เดินเข้าห้างได้เพราะเราก็ไปเล่นมาถือปืนฉีดน้ำ
นะ ดีมากนั่นคือสิ่งที่ Hot of the Week อยากจะฝากช่วงสนุกที่สุดของหลายๆคนกลับเป็นช่วงที่เศร้าแล้วก็ฆ่าคนไทยด้วยกันเองมากที่สุดคุณฟังแล้วคุณเป็นคนไทยคุณจะบอกช่างมันคนตายไม่ใช่ญาติฉันก็คิดได้นะครับแต่ว่าภาพลักษณ์ของประเทศจะเป็นอย่างไรอันนี้อยู่ที่เราทุกคนเล่นน้ำเล่นได้เล่นอย่างฉลาดเล่นอย่างถูกวิธีเล่นแบบจัดไปเริ่มจากข้างในจิตใจคุณต้องดีซะก่อน
ค่ะ อืม โอ้ย ค่ะ อ่า ค่ะ ถูกต้องจิตใจเราต้องดีโอ้โหนี่ก็ไปผ่านเรื่องเศร้าๆมาแล้วเนาะ
ครับ
ช่วงหน้าดีกว่าพี่แชมป์มีเรื่องสนุกๆเห็นบอกว่าเกี่ยวกับ ปั่นจักรยาน
ช่วงหน้าจะพาไปเลือกจักรยานนะครับว่าคนอยากปั่นเนี่ยเป็นไง
เสื้อเท่มากเสื้อเท่มากอึดอัดไหมคะ
อยากดูดีต้องทนนะช่วงหน้าจะพาไปเลือกจักรยาน
ค่ะ
ว่าเลือกให้ถูกต้องเป็นยังไงแล้วที่สำคัญที่สุดคนบอกโอ้จักรยานแพงอ่ะถูกแพงไม่สำคัญนะครับแม้จะซื้อจักรยานถูกแต่ไม่ได้ปั่นเอาไปเก็บก็ถือว่าแพงและซื้อจักรยานยังไงให้ซื้อมาแล้วได้ใช้แล้วคุ้มค่าช่วงหน้าแชมป์
จัดไป
ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Yamaha.